ถ้าลงทะเลลงหมองเด้อทาง เอามองหนังให้
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุขคนครับ คลิปนี้ขอต้อนรับสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนนนะครับ วันนี้มาดำไฮ่ดำนาคือเก้าพี่น้องเที่ยงฮ้อนแดดนะครับ พี่น้อง สิพักเที่ยงแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิหาแนวแก้เมื่อยพี่น้องนะครับหาหมากไม้นำ โคกน้ำปลาน้ำน่านเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเอาหมากค้อนะครับ หมากค้อเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องซั้วหมากค้อแก้เมื่อย นะครับเดี๋ยวไปหมากค้อนำกันพี่น้องก่อนสิไปหมากค้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจ ให้ ให้ให้ช่องวรพล.อีสานบ้านโนนเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ต้นมะค้อพี่น้องต้นน้อยๆต้นบ่ใหญ่ นะครับ มันมันมันเหลือ เหลือเขาเจ้าห่านพี่น้อง แต่มีหมากอยู่ ครับ มีหมากอยู่ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องขึ้นเอามะค้อไปซั้วกินแก้เมื่อยพี่น้อง หาหมองขึ้นกันพี่น้อง ขึ้นได้บ่น้อเนาะ อุ้ยอุ้ย พี่น้องมีแมงแคงพร้อมเห็นบ่ แมงแคง วัตถุดิบ วัตถุดิบก็ได้มาแล้วพี่น้อง มะค้อมะค้อ แล้วบ่ขึ้นบ่ เมื่อยไป เมื่อยไปซั่นดอก สับไปสับมาบ่จักว่าหม้องสิสับวาง อืม ซั้วมะค้อกัน
แต่บ่บอกยังแก่บ้านแล้วบ่ไป
บ่บ่ได้ เป็นหยัง โอ้ยเดี๋ยวมึง
กูมึงกูเล่นใจสินะ
สิเป็นลมเลย
บ่ค่อยก็สิเดือดที่ ถ้ามามาอันแดดนี่มาเถอะ โอ้โหยังไม่ได้ไปอีก มันลมมาอยู่ใจแล้วสิ เอาไปกินเลย ไม่โตนี่นี่
นั่นเล็บมือดำปีๆอยู่เป็นจากนานา อายนิ้วมือ
เนี่ยยังงอประจำอยู่ มีแน่น่ะเออเออเป็นเรื่อง ก็มีแก๊กเลย
อันนี้เลยมันสิเคลียร์ได้ตาบ่
โอ้บ่เอามีกินใส่ยันหวานนี่ท้อง ต่อ
เขาก็ดื้อบ่ดื้อเด้ล่ะเนาะ
มันก็บ่เหลือแล้ว
เจ้าเพิ่นเขาเด้อ
เอาไปไม่งอกเลยไม่งอกเลย หมดนะ แล้วไม่ถูกอาบมาก เราทำผลทางโอ้โห ถ้าปวดหัวหัวสมาธิบอก ถ้าเราถูกว่าอย่างไรได้ไร
ครับสุขภาพแข็งแรง
ครับสำหรับคลิป
สวัสดี
กินซั้วหมากค้อก็จบแค่นี้ได้อพี่น้อง ขอบคุณ ที่เข้ามาเมืองมา เป็นกำลังใจให้พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง อยู่ดีแม่งสบายดี สวัสดีครับ เล็บจากดำจากน้อยเด้อพี่น้อง ดำหน้าหัวแต่ขึ้นพี่น้อง